คนญี่ปุ่น คาดได้ว่า
อืม
ที่เป็นคนไทยไหมครับ
อ่า
คาดคาดคาด คนญี่ปุ่นคิดว่าที่เป็นคนไทย ไหมครับ
อ๋อ ตอนที่ผมไปเที่ยวอะเหรอ
อืม
ครับ
ใช่
ก็มีสองอย่างคือหนึ่งเขาถามว่าผมเป็นคนไทยไหม
เออ
อืม
เออ
กับเขาถามว่าผมเป็นคนประเทศอะไร
อ่
อ๋
เพราะว่า
า
อ
ถ้าเขามองหนึ่งผมไม่ได้
ครับ
อืม
พูดภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมผมจะ
ครับ
อืม
สื่อสารภาษาอังกฤษ
อืม อืม
อืม
เขาก็คงมองว่าผมออกไปในตะวันออกแน่
ครับ
ค่ะ
จีน
ค่ะ
อืม
หรือเปล่า
ครับ
อะไรเงี้ยฮ่องกงจีนเกาหลีหรือ
อืมค่ะค่ะ
อืม
เปล่าหน้าผมจะแบบจีนๆนิด
ค่ะ
อ๋
ๆอ่า
เอ
อ
แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้จักคนไทยเยอะไหม
อื
อื
ม
มอาจจะไม่ค่อยรู้จักได้เนาะ
ไม่ค่อยรู้จัก
ฟิลิปปินส์ใช่ไหมเขารู้จัก
ใช่ใช่ฟิลิ
อืม
ใช่ไหม
รู้จักฟิลิปปินส์มากกว่าเออใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่า
คนจีนอืม
ผมรู้สึกว่า แล้วคนไทยกับคนฟิลิปปินส์ก็หน้าคล้ายๆกัน
ค่ะค่ะ
ครับ
มีความคล้าย
อ๋อใช่ใช่เอ
อ่า
เขาก็จะจำ
อ
แต่ที่ผมชอบคือ เวลาเราไปเที่ยวเราก็จะไปในแหล่งเขาเรียกแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าส่วนมากเราจะไปในแหล่งท่องเที่ยวที่คนนิยมไปเที่ยวกันเยอะๆแล้วผมเห็นคนญี่ปุ่นพูดภาษาไทยอย่างเงี้ย
โอ
อืม
้
ผมจะรู้สึกแบบรู้สึกดีมากๆเลย
เออ
อ่า
เขาอาจจะพูดได้นิดหน่อย
ค่ะ อืม
อร่อยไหม
อืม
อืม
อย่างไปร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
อืม้
อื
อะไรแบบนั้นคือพูดอะไรอย่างเงี้ยผมมีความรู้สึกแบบดีอ่ะ
ม อ
อื
ื
เออ
ม
ม
รู้สึกดีมาก
อ๋อ
ค่ะ
ๆว่าเหมือนกับเขาหนึ่งเขาใส่ใจนะ
อืม
ตัวเขาเอง เขาเป็นคนบริการสมมติเป็นร้านอาหารหรือเป็นร้านขายของหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสนใจอ่ะแล้วก็มีคนไปเที่ยวเขาเยอะใช่ไหมอาจจะเป็นคนไทยคน
อืม ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อืมคนจีน
ญี่ปุ่นคนจีนคนอะไรเขาก็คงแบบสนใจเขาก็เรียนรู้ที่ว่าเอ๊ะคนจีนจะพูดยังไงหนีเห่าอะไร
ใช่ใช่เออ ค่ะ เออ
อ่าครับ
คนไทยจะพูดยังไงสวัสดีครับ
ใช่เออใช่
คือรู้ได้เลยว่าคนนั้นอาจจะเป็นคนที่นิสัยดี
เออ อ๋อค่
ครับ อ๋อ
จะรู้สึกได้เลยว่าถ้าเขาพยายามจะพูดภาษาเราอ่ะหรือภาษาไทยเนี่ยคนนั้นอาจจะมีความใส่ใจ
ะ เออ ค่ะ เออ ค่ะ อ๋อ
ครับเออ
อืม
อืม
ดีค่ะ
ครับดีครับ
วันนี้ มีเป็นเล่ม
อ่ะอันนี้คัมภีร์ไบเบิลนะครับ
ครับผมเคยเห็น
อืม
อ๋อ
อ่ะเคยเห็น
ใช่ใช่ผมเคยเห็น
ครับ
เออดีค่ะ
อืม ใช่ใช่
ตัวเล็ก
ผม ไม่เคยใช้ คัมภีร์ไบเบิลนี้นะครับ
ๆเป็นหนังสือ
อ่า
อ๋อเป็น
เป็นหนังสือ
เพราะว่าช่วงนี้
ข้างในมีอะไร
ใช้
อ๋อสมัยนี้เนาะเป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าสมัยก่อนไม่มีอันนี้ก็ต้องอันนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับใช่ใช่ถ้าพี่อยากได้ให้ก็ได้นะ
อืมค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ครับ
อ๋อ
เป็นไรครับ
อ๋อ
เหรอเออ
ใช่ไหม
คือผมแค่สังเกตว่า
เออ
ถ้า ผมจะอ้างอิงในหนังในภาพยนตร์บ่อยๆเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม
เพราะสมัยก่อนอ่ะผมดูในหนัง
อืม อืม
พวก เขาเรียกอะไรนักบวชหรืออะไรเขาจะถือตรงนี้ตลอดไง
อืม
ค่ะ
ขนาดตอนเนี้ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย
อืม
ไม่แน่ใจว่าคนแต่งงานน่ะ
อืม
อืม
เขายังถืออันนี้ด้วยหรือเปล่าเวลาตอนแต่งงานที่เขา
อืม อืมอ๋อ
ให้มาพูด
อืม
มาสัญญามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขานับถือศาสนาคริสต์ใช่ไหม
ค่ะ อ๋
ครับ
ผมก็ยังเหมือนก็ยังเห็นอยู่เลยนะว่าเขาเอามาด้วย
อ อ๋อ อ๋อ
อืม
เอามาให้วางมือเอามาให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่เออค่ะ
อาครับ
มันเหมือนกับความนับถืออะไร
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
เอ
มันตอนเนี้ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดเพราะตรงนี้สะดวกกว่า
อืม อืม
อา
แต่มันเหมือนกับสัญลักษณ์อะ
อืม อืมอืมอืมสั่งอย่างละอ๋อค่ะค่ะ
อืม อืม
ว่ามันเห็นแล้วเอ๊ะมันดูแบบ ดู
อืม
ขลังอะดู
ค่ะ
เข้าใจคำว่าขลังไหม
ขลังเหรอคะ
ขลัง
อืม
อันนี้ศัพท์ยากนิดนึงของไทย
ขลัง อืมขลัง
ขลัง
ขลัง
ครั้ง
ไม่รู้จักค่ะเออ
ไม่เข้าใจใช่ไหมโอ้อันนี้ยากอันนี้ยากขลังมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมีคุณค่า
ค่ะ
อืม
มีความลึกลับมีควา
อืม
มศรัทธา
ค่ะ
ภาษาไทยลึกๆหน่อยเขาเรียกว่าขลังรู้สึกว่าโอ้ดูเป็นของขลังเหมือนกับเรียกของขลัง
อืมอืมอืม อ๋อ
ครับ
ของขลัง
อืม
มันอาจจะไม่ได้หมายความถึงพระอย่างเดียวมันอาจจะหมายความถึงรู้จักปลัดขิกไหม
อืม เออเออ
ยากนิดนึง
อืม
ปลัดขิกของคนไทยก็จะคือแกะสลักเป็นรูปเหมือนองคชาตผู้ชาย
อืม ค่ะ
อวัยวะเพศผู้ชาย
ครับ
อ๋อ
ต่างประเทศบางประเทศก็มีใช่ไหมที่เขานับถือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ย
ครับ
สัญลักษณ์แบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยสมัยก่อนของคนไทยอ่ะเขาก็เอามาทำเป็นของขลัง
ครับใช่
อ๋อ
หรือของที่คนศรัทธา
อ๋อ
เชื่อว่า พกอันเนี้ยไว้ที่เอวอ่ะ
อ๋อ
อืม
เด็กๆอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ผูกไว้ที่เอวอ่ะ
อืม
ค่ะ
สุนัขจะไม่กัด
อ๋
โอ้
สัตว์ร้ายจะไม่ทำร้าย
อ
อ๋อ
มันเป็นความเชื่อ
อาครับ
เออ อ๋อเข้าใจค่ะเออ
เราก็เรียกไอ้สิ่งพวกเนี้ยว่าของขลัง
อืม
อ่ะเอ
อืม
อ่า
อ๋อ
ยากยากนิดนึงคำนี้
ครับ
เออ
เหมือนภาษาอังกฤษที่บางคำที่มันแบบ มันมีความ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ลึกๆอะเนาะเราก็จะไม่รู้เราก็จะรู้ภาษาอังกฤษมันคือ
ใช่ เออ ค่ะค่ะเออเอครั้ง
อื ม
อย่างผมอะถามลูกชายประจำ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคำ idiom เป็นคำอะไรของภาษาอังกฤษเพราะลูกชายจะเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมเพราะเขาเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
เนี่ยบางคำเราฟังหรืออะไรมาไม่เข้าใจเอ๊ะมัน
อืม
ครับ
หมายความว่าอะไรก็มาให้
อืม อืม
เขาแปลอังกฤษเป็นอังกฤษอีกที
เออดีมาก <laughs> เป็นผู้ช่วยที่ดีมาก
อืม อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อ
ในระหว่างเดียวกันเขาอะด้วยความที่เขาอะ เสพอ่ะอย่าเรียกว่าเสพเขาอยู่กับภาษาอังกฤษเยอะไงตั้งแต่เรียน
อืม อืม
แล้วเวลาเขาดูหนังดูอะไรเขาดูแต่ภาษาอังกฤษ
เอ๊
อ๋อ
เขาอะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ
โอ้โห
ดู YouTube ดูอะไรภาษาอังกฤษ
อื
โอ้โห
ม
จนบางครั้งเนี่ยเขาไม่เข้าใจภาษาไทยลึก
อ๋อเอ
อื
ๆอ่ะจริงๆ
ม
๊ะโอ้
เด็กไทยนะ
ค่ะค่ะ
เกิดที่นี่
อ๋อ
เอ๊ะ
แต่ พอเขาไปสนใจ
อื
ไปสนใจตะวันตกเยอะๆอ่ะ
อืม
เขาก็จะแบบไม่ได้มาอ่านหนังสือเหมือนผมมาอ่านหนังสือไทยเยอะๆ
อื
หรืออะไรเกี่ยวกับไทยเยอะๆบางทีเขาไปเจอคำที่ไม่เข้าใจอย่างผมถามเขาว่าเข้าใจคำนี้ไหมเขาบอกเขาไม่เข้าใจ
ม อืม
อ๋อ
อื ม
แต่ผมก็จะอธิบายแบบนี้แหละ
อ๋อครับ
ว่าเอ้ยภาษาไทยคำนี้มันคืออย่างนี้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 นะ
อ๋อ
เฮ้สุดยอดเนาะสุดยอด
โอ้ <laughs> ทำให้อธิบายเก่ง
ใช่พี่อธิบายเก่ง
<laughs> อธิบายเก่ง
เออเนาะ
โอเค ก่อนที่จะเริ่มทำอธิษฐานได้ไหมครับ
ได้ครับ ครับ
พระยะโฮวาพ่อในสวรรค์ ขอบคุณมากครับให้เรามีโอกาสเรียนความจริง พี่เอกชัยเอาเวลาเพื่อศึกษาคัมภีร์ไบเบิล เพื่อจะ ตรวจสอบหลักฐานว่าคัมภีร์ไบเบิลเป็นมาจากพระเจ้า และเชื่อถือได้ไหม ขอพระองค์ช่วยพี่เอกชัยเข้าใจสิ่งที่ได้เรียนในวันนี้ ขออวยพรความพยายามของพี่ด้วย อธิษฐานทุกสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณครับ ตอนนี้ เรา เข้าสู่บทที่6นะครับ
ครับ
พูดถึงสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะครับ ตอนนี้พี่คิดว่าอย่างไรครับ
อันนี้ถ้าเรียนเราเรียนหรือเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์เขาก็อธิบายเลย
อืม
ตั้งแต่โลกเกิดวิบัติอันนั้นคือความรู้ที่เขาศึกษามา
อืม
แล้วมันก็เกิดเป็นจากพืชจากสัตว์เซลล์เดียวมาเป็นสัตว์เป็นคือก็มีวิวัฒนาการ
อืม
จากอยู่ในน้ำขึ้นมาครึ่งบกครึ่งน้ำจากครึ่งบกครึ่งน้ำขึ้นมาเป็นคนเอ้ยขึ้นมาเป็นสัตว์บกจากสัตว์บกสี่ขาเป็นสองขาจนมายืนเป็นเรา
อืม
อันนั้นคือตามคำอธิบายของวิทยาศาสตร์
ครับอืม ใช
ตามที่เราเรียนดูสารคดี
่ อืม
มาฮะครับ
ใช่ครับอืม คัมภีร์ไบเบิลสอน อะไรเรานะครับ
ครับ
พอช่วยอ่าน หน้า หน้าแรกอะ
ครับ
ครับอืม
สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้ยังไงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิด
วรรคแรก
ของชีวิตคุณเชื่ออย่างนั้นไหมบางคนคิดว่าคนสัตว์และต้นไม้ใบหญ้าเกิดขึ้นมาเองโดยไม่มีใครสร้างถ้าเป็นอย่างนั้นชีวิตของเราก็คงไม่มีจุดมุ่งหมาย แต่ถ้าพระยะโฮวาพระเจ้าตั้งใจสร้างเราขึ้นมาชีวิตของเราก็น่าจะมีจุดมุ่งหมายจริงไหม ให้เรามาดูว่าคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้ยังไงและทำไมเราถึงเชื่อเรื่องที่คัมภีร์ไบเบิลบอกได้
อืมขอบคุณครับ ที่ คิดอย่างไรในประโยคนี้บอกนะครับ ว่า เกิดขึ้นมาเองโดยไม่มีใครสร้าง ถ้าเป็นอย่างนั้นชีวิตของเราก็คงไม่มีจุดมุ่งหมาย อืม ความคิดนี้
โอ้โหอันนี้ลึกซึ้งนิดนึง
ที่คิดอย่างไรครับ
มีสองอย่างอยู่ในอันนี้นะอันแรกก่อนเลยคือ เรื่องเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
อืม
นะครับ
อืม
คือผมอธิบายไปเกี้ในมุมมองของวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์พยายามจะอธิบายธรรมชาติ
อืม
อืม
นะฮะ สมมุติว่าในวิทยาศาสตร์บอกว่าธรรมชาติเป็นคนสร้าง และเกิดการวิวัฒน์ขึ้นมา
อืม
อืม
นะในความเชื่อของศาสนาคริสต์ผมคิดว่า ศาสนาคริสต์เชื่อว่าพระยะโฮวาหรือพระเจ้าเป็นคนสร้าง
อืม
ถ้าผม ใช้คำเท่ากับธรรมชาติเท่ากับพระยะโฮวา
อืม
คือหรือเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ค่ะค่ะ
มันก็คือตัวเดียวกัน
อื
ครับ
มันอยู่ที่เราจะจับเชื่ออะไร
ม อืมอ๋อ
อืม
อันนี้ข้อนี้ก่อนนะ
ค่ะ อ๋อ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 
ข้อที่ผมคิด ข้อที่สองจุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายนี่เป็นคำถามในหนังสือเยอะมากๆเลยนะที่ผมอ่าน
อืมค่ะ
แล้วก็มีคนถามผมเวลาไปบรรยายหลายครั้ง เกิดมาทำไม
อื
อืม
ม
อะไรเงี้ยเป้าหมายคืออะไร
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผมก็จะอธิบายทุกครั้งว่าทุกคนเราไม่เหมือนกัน
อืม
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 นะฮะ ผมก็อธิบายของผมให้เขาฟังก่อน
อืม
อืม
ผมเนี่ย จากอายุเท่านี้ มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตอนเด็กก็คิดอย่างวัยรุ่นก็คิดอย่างมีครอบครัวก็คิดอย่างตอนทำงานก็คิดอย่างตอนมีปัญหาชีวิตเยอะๆมากก็คิดอย่างตอนสบายแล้วก็คิดอย่าง
อืม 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 อื
อะไรอย่างเงี้ยนะ
มอืม
มันก็เปลี่ยนไปแต่ณปัจจุบันณตอนนี้ ก็จะอธิบายว่าผมคิดว่าจุดมุ่งหมายของผมเกิดมาเพื่อให้คนให้ใครสักคนรัก
อืม
แล้วก็อยู่หรือเกิดมาเพื่อรักใครสักคน
เอออืม
นี่คือความจำกัดความง่ายๆของผมณตอนนี้นะ
อ๋อ
ครับ
แต่ผมคิดว่าอนาคตถ้าผมแก่ขึ้นกว่านี้แล้วผมอยู่ไปได้อีกนานๆผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้
อืม
<laughs> ค่ะค่ะ
ไม่แน่ใจ
ครับ
เออค่ะ
แต่ผมก็อธิบายเสริมว่าคุณจะมีจุดมุ่งหมายยังไง
อืม
อืม
หรือจะตั้งคำถามว่าเกิดมาเพราะอะไรอย่างไรเกิดมาทำไมก็แล้วแต่
อืม
แต่คุณควรจะคิดตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยว่าคุณจะอยู่ยังไงให้มีความสุข
อืม อืมค่ะ
อืม
ผมว่าอันเนี้ย
อืม
น่าจะช่วยกันทำ
อื
อืม
ผมก็จะบอกแบบนี้
ม อื
ประมาณนี้
ม
อื
ครับ
อืมอืม
ม
อันนี้จุดมุ่งหมายอย่างที่ผมเล่านะ
ครับ
อืมค่
เนี่ย
อื
ะ
ม
อีกทีเกิดมาเพื่อให้ใครสักคนรักแล้วก็เกิดมาเพื่อรักใครสักคน
อืม อืม
อืม
สำหรับชีวิตผมนะ
ค่ะอืม
ครับ
อืม
อืม
ครับ
อืมอืม
อืมแต่ถ้าพระเจ้าสร้างเรา
อืม
มีจุดมุ่งหมายด้วยนะครับ
อืม
อืม
คัมภีร์ไบเบิลอธิบายเรื่องนี้ด้วยนะครับอืม
ครับ
เอ๊ะตรงนี้เราเรียนว่า วรรคที่หนึ่งนะครับ
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งนะครับ ท้องฟ้าและดวงดาวเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับขอช่วยอ่านหน่อยนะครับ
ได้ คัมภีร์ไบเบิลบอกว่าในตอนเริ่มต้นพระเจ้าสร้างฟ้าและโลก นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นด้วยว่าทุกสิ่งต้องมีจุดเริ่มต้น แต่พระเจ้าสร้างทุกสิ่งยังไง พระองค์ใช้พลังบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพลังของพระองค์สร้างทุกสิ่ง เช่น ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวต่างๆ
อืมขอบคุณครับ ข้อนี้บอกว่าท้องฟ้าและดวงดาวเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
ข้อนี้นะ
ครับ
ข้อนี้เขาบอกพระเจ้าสร้าง
อืม
อืม
ใช่
ใช่ครับอันนี้
ครับ
อืม
คัมภีร์ไบเบิลปฐมกาลปฐมกาลคือ อ่า
ปฐมกาลหนึ่ง
หนัง ใช่หนังสือเลขนะครับ
อ๋อหนึ่ง อ๋อโอเค
ครับอืมอันนี้
ปฐมกาลหรือภาษาไทยเรียกปฐมบท ถ้าปฐมบทของภาษาไทยก็คือจุดเริ่มต้น
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะเออเออความหมาย
อืม
ของภาษาไทยนะอันนี้ปฐมกาลโอเค
อย่างนี้เออเออเออ อืมอืมใช่
อืม อันนี้ตัวเล็กๆนะครับพี่เห็นไหม
เห็นครับใส่แว่น
อ่าดีดีมาก
อ๋อ
ถ้าไม่มีแว่นตอนนี้ถอดแว่น
ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่านหนังสือไม่ได้เลย
อ๋อ
ครับอืม
อ๋อค่ะค่ะ
บทหนึ่งข้อหนึ่ง ขอช่วยอ่านหน่อยนะครับ
ได้ได้อันนี้พอเห็นอยู่งั้นจะเล็ก
ครับ
อันนี้こっちの
นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้ค่ะ
ไม่ใช่
ちょっとไม่ใช่ใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
อ่า
อ๋อหนึ่งนะ
ครับ
ในตอนเริ่มต้น พระเจ้าสร้างฟ้าและโลก
อืม
สองโลกว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย มีแต่ความมืดอยู่เหนือน้ำ
อืม
อืม
อืมครับ
ซึ่งมีอยู่ทั่วทั้งโลก และพลังที่พระเจ้าใช้ในการทำงาน ก็เคลื่อนไปมาอยู่เหนือน้ำนั้น
อืม
อืมขอบคุณครับ บทที่หนึ่งข้อหนึ่งบอกว่า ในตอนเริ่มต้นพระเจ้าสร้างฟ้าและโลก
อืม
อืม และอันนี้พระธรรมกาลพูดถึงพระเจ้าสร้างอย่างไรนะครับอืม
อือฮึอืม
ครับ ใช่คัมภีร์ไบเบิลสอนอย่างนี้นะครับ
อืม
อืม เอ่อ พระองค์ อ่า ข้อนี้พระธรรมกาลบทหนึ่งข้อสอง อืมไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อยากขอช่วยข้ออ่านข้อที่สองได้ไหมครับ
ข้อที่สองนะครับ พระเจ้าสร้างโลกมาเพื่ออะไร พระยะโฮวาไม่ได้สร้างโลกไว้เฉยๆ โดยไม่มีจุดประสงค์อะไร แต่พระองค์สร้างไว้เพื่อให้คนอยู่อาศัย พระองค์สร้างโลกให้เป็นเหมือนบ้านที่น่าอยู่สำหรับเรา โลกมีทุกอย่างพร้อมเพื่อเราจะมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป นักวิทยาศาสตร์บอกว่าโลกของเราพิเศษมากและไม่เหมือนดาวดวงอื่น มีแค่โลกเท่านั้นที่มีทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อเราจะมีชีวิตอยู่ได้
อืมขอบคุณมากครับ ข้อที่สองถามว่าพระเจ้าสร้างโลกมาเพื่ออะไรนะครับ อืม
อันนี้พระเจ้าบอกว่าให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขตลอดไปประมาณนั้นครับ
อืม ใช่ครับ โลกของเรา พิเศษ มาก ใช่ไหมครับและ ไม่เหมือนดวงดาวอื่น พี่คิดอย่างไรว่าทำไมโลก เป็นพิเศษ หรือว่า ไม่เหมือนดวงดาวอื่นพี่คิดยังไงครับ
โอเค ผมก็จะพูดในมุมมองที่ผมรู้นะ ก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ย ย้อนไปนิดเดียวก็คือว่าอดีตวันนี้เขาวิทยาศาสตร์บอกว่าโลกเราเกิดมาเป็นล้านล้านปี แล้วเราก็รู้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เอาแค่วันนี้ที่เรารู้เนี่ย เราเริ่มรู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีจักรวาลเดียว
อืม
จริงไม่จริงอีกเรื่องนะ แล้วแต่ความเชื่อ เพราะนักวิทยาศาสตร์ก็อธิบายไว้ได้อย่างมีหลักมีฐานว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่ระบบสุริยะจักรวาล เราเป็นเพียงสุริยะจักรวาลเล็กๆในโลกที่ใหญ่กว่านี้มาก อย่างพระอาทิตย์ที่เราว่าใหญ่ที่สุด วันนี้พิสูจน์แล้วว่ามันยังเล็กจิ๋วเดียวเมื่อเทียบกับดาวดวงอื่นอีกมาก มันบอกอะไรเรา สิ่งนี้มันบอกว่าไอ้สิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นมันยังมีอีกมาก
อืม
ฉะนั้นวันนี้เราแค่บอกว่าเรามองว่าโลกนี้โอเค มีธรรมชาติดีมีอะไรดี เราก็ออกไปสำรวจดวงจันทร์สำรวจโหในสุริยะเราไปกันหมดแล้วมั้ง นะฮะแล้วเราก็แบบว่าอันนั้นมันไม่ดีเพราะมันไม่มีน้ำอันนี้มันไม่ดีเพราะมันไม่มีอากาศ
อืม
แล้วมันก็ไม่มีสิ่งชีวิตมันไม่มีสิ่ง คือมันไม่มีสิ่งที่มีชีวิตอยู่อะ เราก็เลยประเมินว่าณปัจจุบันนะเราก็เลยประเมินว่าณสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่ดีเท่าเรา แต่มันไม่ได้พิสูจน์ว่าอย่างที่ผมอธิบายตอนต้นแหละว่าไอ้ข้างนอกที่เรายังไปไม่ถึงหรือเราไม่รู้มันจะไม่มี
อืม
จึงมีสองฝั่งที่เรื่องเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว ที่มีคนถกเถียงกันมาก
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีคนพูดว่าสิ่งที่เราไม่เห็นใช่ว่ามันจะไม่มี อย่างเช่น Wi-Fi อย่างเช่นอากาศอย่างเช่นอะไรที่เราไม่เห็นนะ
อืม
ใช่ว่ามันจะไม่มี นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผม ส่วนตัว
อืม
ผมก็ยังมีความรู้สึกเชื่อ ส่วนหนึ่งว่ามันไม่ได้บอกว่าดีกว่านะแต่แค่บอกว่ามันอาจจะมีคล้ายๆแบบเราอยู่ในอีกที่ใดที่หนึ่ง
อืม
แค่คล้าย
อืม
แต่การใช้ชีวิตเขาอาจจะแตกต่าง